สวัสดีครับท่านผู้ชมท่าน ขอต้อนรับการกลับมาของเฮียมูอีกรอบหนึ่ง โอเคแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันหลังเกมลิเวอร์พูลสเปอร์ เพิ่งจบไปไม่นานนี้โอ้โหเป็นเกมดราม่าสุดคลาสสิกที่คิดว่าแฟนบอลหลายๆคนน่าจะพูดถึงไปอีกนาน ซึ่งแฟนบอลที่น่าจะพูดถึงก็น่าเป็นฝ่ายที่ชนะนะเพราะฝ่ายที่แพ้นี่ก็เจ็บใจเหลือเกินโอ้โห ทำมาดึงดราม่ายิงเก้าสิบบวกสามโดนเป้งนาทีเก้าสิบบวกสี่พ่อมึง โคตรสวย เป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลยถ้าใครเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะแต่แฟนบอลสเปอร์คงตาค้างเหมือนกัน โอเคก็เราจะมาพูดถึง วิเคราะห์เกมกันนิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกันนัดนี้ คือใครดูก็คง สิบห้านาทีแรกผมบอกตรงใครดูลิเวอร์พูลมั่นใจนะว่า มันก็คงคิดแบบเดียวกับไอ้แฟนสเปอร์ที่เดินกลับบ้านก่อนนะคือว่าเหี้ย ยังไม่ได้ทำเชี่ยอะไรเลยโดนไปแล้ว สามศูนย์ บ้าไปแล้ว สุดท้ายโอ้โหคนที่มันออกไปนี่แบบน้ำตาเช็ดหัวเข่าแน่นอนครับบอกโอ้โหมึงพลาดเกมที่ดีหรือเปล่าวะสุดท้ายก็แพ้อยู่ดีอ่ะ มึงก็ศูนย์แต้มอยู่ดีนะแต่ศูนย์แต้มระหว่างสามศูนย์กับศูนย์แต้มที่เราได้เห็นเป็นประจักษ์พยานสี่สามมันก็ต่างกันเยอะนะ ซึ่งคนที่ดีใจสุดก็คงเป็นเจอร์เก้นคล็อปแหละได้ข่าวว่า เจ็บจนแฮมสตริงเด้งหรือ เดินแบบต้นขาเหย่งๆๆเลย โอเคก็มันในตัวเกมมีอะไรน่าสนใจบ้างก็เดี๋ยวจะ คุยกันคร่าวๆให้ฟังนิดนึง เอ่อ เกมลิเวอร์พูลอ่ะผมบอกตรงว่ามันไม่ ก็ดีอ่ะคือจะบอกว่าตั้งแต่ลิเวอร์พูลมัน เจอตำแหน่งที่ดีขึ้นการปรับให้เล่นของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อ่ะเห็นได้ชัดเลยว่าเกม การบุกของลิเวอร์พูลดูมีพลังมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเมื่อบวกกับสิบเอ็ดนักเตะตัวจริงที่เจ็บเริ่มทยอยกลับมา ลิเวอร์พูลก็เป็นลิเวอร์พูลคนเดิมเลย บุกแรงเฮฟวี่เมทัลครึ่งแรกนี่คือโหดร้ายมาก นำ สามศูนย์ กับอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์สร้างผลงานถ้ามีแค่ครึ่งแรกเดียวอะพี่แกคง man of the match แล้วอะ แต่ พอเจอครึ่งหลังเข้าไปนี่แบบปัญหาใหญ่เลยอะซึ่งเดี๋ยวผมจะไปว่ากันทีคือ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไอ้สองลูกแรกที่ลิเวอร์พูลทำได้ก็ เป็นการบุกที่มีการเริ่มต้นหรือช่วยเหลือจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เปิดมาโอ้โห วางอย่างสวยเคอร์ติสโจน แปไม่ต้องจับเรียบร้อยเข้าไปง่ายดาย ลูกสองถัดมามีการตวัดไม้ซาร่ายิงงี้โอ้โหมานำทำอะไรเลยโดนแล้ว สักพักซาร่าที่หยุดโทษไอเราผมคิดว่าแฟนสเปอร์หรือกองแช่งหลายคนก็แอบหวังได้เหมือนกันนะว่า ซาร่า มึงพลาดมาสองครั้งแล้วนะ มึงยังให้มันยิงอีกเหรอวะ เดี๋ยวครั้งที่สามมึงพลาดอีกมึงเตรียมโดนกูซ้ำได้เลย โป้งกลางประตู เรียบร้อยสองศูนย์ ไอ้เหี้ยภาพเจอนิวคาสเซิล ลอยมาเลย แฟนบอลบางคนในโลกโซเชียลบอกว่า จดเลขบัญชีแล้วส่งไปให้เลวี่ได้เลยผมว่าเตรียมให้เลวี่โอนตังค่าตัว <laughs> กลับคืนมาเหอะไอ้เหี้ยกู กูไม่ไหวกับพวกมึงแล้ว ไอ้คนที่ออกมาคิดแบบที่ผมพูดนี่แหละ แล้ว จุดเริ่มต้นจริงๆอ่ะผมก็คิดนะว่าถ้าลิเวอร์พูลยังเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าศูนย์แบบนิวคาสเซิลน่ะไม่ไกลเกินจริงนะ แล้วคุณคิดว่าอะไรอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ลิเวอร์พูลมันเริ่มสะดุดอันนี้ผมบอกเลยจุดสะดุดอ่ะแม่งมาจากกักโป ลูกที่สี่ที่ควรจะได้จะมีลูกเหนือที่กักโปมีโอกาสได้ยิงได้แบบเลี้ยงจ่อเข้ามาคืออยู่ในกรอบเขตโทษแล้วอ่ะ ถ้ากักโปจ่ายเฉียวไปทางขวา ไม่แน่ใจน่าเป็นซาร่ากัน โจรเปล่าวะ ยืนรออยู่ จ่ายไปอ่ะได้แน่นอนโคตรโล่ง กักโปฝืนยิงเอง ลูกนั้นนะผมเห็นโอ้โหผมก็ไปเป็นโพสต์ก่อนแล้วเดี๋ยวหาว่าแบบเออมาแทงกักแบบมั่วตีโขงมาหลังเกมผมบอกเลย ลูกนั้นอะแม่งมั่วมากเห็นแก่ตัวคือแบบ โคตรเสี่ยงอะ คือเข้าใจแหละว่ามันนำสามศูนย์นะแต่ว่าพอ มันมีเริ่มการมีการเล่นเห็นแก่ตัวเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่าฟันเฟืองของลิเวอร์พูลที่เดินเครื่องมาอย่างดีสะดุดกึกเลย แล้วพอมันสะดุดปุ๊บแผนแท็กติกของ เมสันกรีนวูดเนี่ย ไม่ใช่เมสันกรีนวูดเฮียอะไรเมสันโอ้โหจบแล้วเฮียคิดถึงแมนยูเยอะเกินและเมสันอะแท็กติกของแกไม่แย่เลย คือ มันเป็นค่าแลกเปลี่ยนนะคุณคือถ้าคุณ เอาอาโนไปเติมเกมรุกแบบที่คุณทำเนี่ย แบ็คมันก็จะต้องโดนแทงทะลุแบ็คอยู่แล้วคือด้วยความที่ว่าเซนเตอร์ของลิเวอร์พูลอ่ะเพิ่งเข้ามาเล่นในแท็กติกของระบบ invert full back ครั้งแรก เมื่อแบ็คเติมมิดฟิลด์คู่เซนเตอร์ที่ยืนอยู่ข้างๆจะต้องไปเสริมตรง แบ็คแทน แล้วแผนเนี้ย ทีนี้มีประสบการณ์เล่นมาก่อนเนี่ยจะมีคือ แมนซิตี้นี่ต้องตอบละ และอาร์เซนอล ที่เอาเบนไว้เซนเตอร์ดีๆไปเล่น แบ็ค พวกนี้จะยังมีประสบการณ์อยู่บ้างว่าตำแหน่งในการยืนของเซนเตอร์เมื่อเข้าไปเติมตรงแบ็คคุณจะยืนยังไงไม่ให้มันหลุดมันรั่ว ซึ่งพอเป็นฟานไดอ่ะ มันไม่เคยเล่นระบบนี้มาก่อนคุณต้องเข้าใจเขานิดนึง พอไม่เล่นระบบเนี่ยมาซ้อมโอ้โหมันเล่นมาจริงเล่นกันกี่นัดเชียวไม่ถึงสามสิบนัดเลย พอมีการหลุดรั่วอะไรเนี่ยเวลาการขึ้นไปไปเติมเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเอ้ยไม่ใช่การเติมเติมเกมรับการไปอุดช่องว่างมันจะโหว แล้วพอโดนของสเปอร์ยิงเปิดมาแทงทะลุแบ็ค มันก็กลายเป็นมีมเลยตอนนี้คือฟานไดมาวิ่งมาเต็ม speed โดนเขาเหี้ยหักไปเลยสิทธิ์หักอย่างสวยโอ้โห หักมาจนกูนึกว่าในจากพักอากาชิลงไปลงโอ้โหตรวจกลมจำเบ้าเรียบร้อย มีมทั้งโลกโซเชียล ซึ่งส่วนตัวผมอะ มันไม่ควรเป็นมีมคือมันเป็นลูกที่แบบเข้าใจได้ เซนเตอร์วิ่งขึ้นมาด้วย speed พุ่งด้วย speed อย่างนั้นน่ะ ถ้าแบ็คมันความคล่องตัวไม่สูงอ่ะเป็นผู้เซนเตอร์ไงเป็นความคล่องตัวไม่สูงเท่ากับพวกเล่นแบ็คธรรมชาติอยู่แล้ว เลี้ยวหักมาอย่างนั้นอย่างเงี้ยล้ม ไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องครั้งแรกที่เคยเกิดเทสเกิดขึ้น แมนยูก็เป็นเหมือนกันลิซานโดมาริเนสโดนซาร่าหักล้ม แบบเดียวกันเลย แฮร์รี่แม็กควายที่เป็นสายชอบทำคอนเทนต์ก็จะไปหักตรงช่วงนี้เหมือนกันคือเมื่อใดก็ตามที่เซนเตอร์มันคุณสังเกตดิเวลาเล่นอ่ะคุณไม่เคยเห็นหรอกไอ้พวกที่แบบลงก้นจำเบ้าอ่ะ จะก้นจำเบ้าตรงในพวกกรอบสิบแปดหลาที่แบบเป็นคู่ตำแหน่งที่รับผิดชอบโดยตรงเซนเตอร์แล้ว ตำแหน่งที่มันจะมาล้มก้นจำเบ้าอ่ะมันจะเป็นตรงเนี้ยไอ้ช่วงปีกนี่แหละช่วงแบ็คนี่แหละที่เขาต้องรับผิดชอบ มันเป็นเรื่องของความคล่องตัวเป็นเรื่องของการยืนตำแหน่งที่มันจะไม่เหมือนกับตรงยืนในตำแหน่งเซนเตอร์ในกรอบเขตโทษ มันโดนวิ่ง speed ปุ๊บหักมายังไงก็หลังหัก ใครเล่นฟุตบอลมาผมว่าต้องเข้าใจสิ่งที่ผมพูดระดับหนึ่งไง ส่วนใครไม่เข้าใจแล้วจะขำก็เข้าใจได้นะคือมันมันมันก็ตลมันตลกอ่ะเออผมรู้อ่ะมันเป็นเรื่องที่คนไม่ดูบอลอาจจะงง บอกว่าเฮียเซนเตอร์แม่งอ่อนเซนเตอร์แม่งกากโดนหัก อันนี้ผมบอกเลยเซนเตอร์ที่ไหนก็ตามโดนไปอยู่อยู่ไปยืนตรงตำแหน่งแบ็คแล้วเจอหักอย่างนั้นอ่ะ หงาย หงายหมด แล้วเฮียแม่งหงายมันหงายหลังยังแม่งเสือกซวยด้วยเสือกซวยคือมันโดนปุ๊บไปเลยสิโดนข้างหัวปิ้วไอตัวประกบแม่งเสือกโดนผมไม่โดน ถึงจุดนั้นพบกับเคนป้างวันเล่ไอ้เหี้ยจบ โดนสิ โดนอยู่แล้ว เคนได้งานใส่ตะกอนในกรอบอย่างนั้นน่ะ เออแล้วถามว่าลูกเนี้ยเอาจริงๆคุณสังเกตเลยไหมล่ะ ปกติอะเจอร์เก้นคล็อปอะถ้าเกมมันนำสามศูนย์น่ะ โดนลูกยิงยิงประตูอะ แกไม่หัวร้อนแบบนี้นะ แต่ไอ้นัดเนี้ยโดนสามหนึ่งปุ๊บโอ้โห หน้าเจนคอปนี่แม่งเปลี่ยนสีแบบกาดเกี้ยวมากยัด มึงทำอะไรกันลงไปวะ พวกมึงทำตรงนี้เสียประตูแบบอย่างนี้ได้ไงโมเมนตัมมันดี ผมว่าคอปมันก็ต้องคิด มึงจะว่าอวยเหรอไม่อวยก็อย่าคิดแล้วกันคือผมคิดว่าคอปก็คิดเหมือนผมคิดอะ ลิเวอร์พูลกำลังเล่นแบบเห็นแก่ตัวอยู่ ถ้ามีจุดเปลี่ยนอะไรสักอย่างมาที่แบบมันเสียประตูเลยขึ้นมา ลิเวอร์พูลพังเลยนะ คือมันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเฮียทีมแม่งอ่อนว่ะกูเล่นเห็นแก่ตัวกูก็ชนะได้จู่ๆแม่งกลายว่าอ้าวมึงคิดว่ามึงเล่นเห็นแก่ตัวคิดว่า win มึงหย่าไหมเปล่า สักลูกแล้วกันไปเอง เรียบร้อยที่ สมมุตินั้นเนี้ยเสียสามแต้มขึ้นมามึงบอกเลยโทษ ผมว่าจะเล่นเขาอะ เรียกกัปโปไปสวนแน่หรือแม้เนี่ยนัดเนี้ยที่ชนะเหอะกัปโปก็ต้องโดนมึงเล่นเห็นแก่ตัวยิบหายช็อตนั้นน่ะ ไม่จ่ายได้ไง ส่วน ครึ่งแรกนี่คือเป็นจริงสิ่งที่คาดหวังอยู่แล้วแหละเพราะว่ากับแมนยูอ่ะ ก็โดนนำสองศูนย์สเปอร์ตีออกมา สองสอง ได้ ฉะนั้นนัดเนี้ยลิเวอร์พูลนำ สามศูนย์ หรือสเปอร์ตีกับหนึ่งก็ต่างกันสองลูกไม่ได้ ไม่เห็นไม่ได้มีผลอะไรเลย คือสเปอร์ว่าอยากให้กูรวมสปิริตมาจัดให้ ฉะนั้นไอ้สิ่งที่ผมอยากจะสื่ออีกอย่างนึงก็คือจริงๆแท็กติกเกมเรียกของ ไรอันเมสันนะไม่ได้แย่ คือแกตั้งใจอยู่แล้วแหละว่ามีอะไรขึ้นมาเราพยายามเจาะไปทางแบ็คขวาได้เมื่อไรที่อาร์โนเติมเกมลุก คุณต้องหาที่เจาะทางนั้นอย่างเดียวเลยทางซ้ายไม่ต้องไปเจาะมากหรอกเสียเวลา รัวไม่เท่าอาร์โนอยู่แล้วเพราะในเรื่องของการฝึกซ้อมการยืนตำแหน่งหลายๆอย่างของฟานไดค์การทดแทนของพวกกองกลางที่มา cover เมื่อแบ็คมาหลุดตำแหน่งยังไม่ดีพอ โชคร้ายไง เข้ากรอบสองประตูสองเลยอีกแล้ววิกนัทนิวคาสเซิล แต่ยังดีอ่ะพอสเปอร์มันตั้งสติได้ก็จบลูกสวนอะไรหลายอย่างทั้งเกมมันทำได้โคตรดี คือถ้าเอาเนี่ยตอนเนี้ยไรอันเมสัน น่าจะได้บทเรียนหลายๆอย่างจากที่แกเคยเป็นกุนซือชั่วคราวของก่อนหน้าตอนที่คุมแทนมูรินโญ่นะ ผมคิดว่าในในสภาพตอนเนี้ยได้แท็กติกแกอะไรหลายอย่างในตอนเนี้ย ไม่แย่เลย ผมมีความรู้สึกว่าสเปอร์แม่งซวยตรงที่ความผิดพลาดส่วนบุคคลแม่งเยอะเกิน มัน จะหัวหลังถ้าหลังมันเหนียวกว่านี้มันดีอะคือเมสัน และเมสันน่าจะได้ไปต่ออะ มันไม่แย่ตรงที่ว่าอย่างไอตอนที่ยิงตีเสมอสามสามได้คุณเห็นปะล่ะซอนเฮียมินวิ่งมาก่อนแล้วเมสันเลยอะ นักเตะหลายๆคนก็ดูดีบรรยากาศ คือคือผมก็ยังมีความรู้สึกนะว่า นักเตะหลายๆคนอะเอาเมสันอยู่ยังไงเมสันก็น่าจะภูมิใจนักเตะได้ดีระดับหนึ่งเลย เออแบบนั่นแหละนะ สุดท้าย ผลลัพธ์มันก็ โหดร้ายกับสเปอร์มากเกินไปเพราะว่าหลังจากที่โดนหนึ่งปุ๊บอะเรียบร้อย ลิเวอร์พูลมันเล่นอย่างโคตรช็อตอะโคตรง่อย คิดสภาพซอนยังบิงกูนี่ยิงชนเสาแล้วชนอีก แถมเกมบุกผมว่ามันมีความสวยงามอย่างหนึ่งอะคือโรเบโลอะน่าโรเบโลอะไม่ใช่ปอโล โรเบโลเล่นเซนเตอร์ วิ่งสอดขึ้นมา ยิงในกรอบอะแล้วชนเสาอะคุณคิดสภาพสิว่า เกมบุกอะคือสเปอร์อะไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะ ไม่ทิ้งให้เซนเตอร์ไปยืนประจำแนวรับรอตายแต่ overload เกมบุกทั้งหมดว่ากูจะเอาลูกที่สองให้ได้ คือเป็นจิตวิญญาณการเล่นเกมรุกที่ผมว่าน่าทึ่งนะเพราะผมคิดว่า ทีมอื่นๆที่ผมอยากดูมาถึงตอนเนี้ยผมยังไม่เห็นใครโดนนำไปสามลูกแล้วมีความเสี่ยงอะไรเนี่ย แล้วมีจิตวิญญาณที่กูจะบุกเอาตายมีมีแมนซิตี้อ่ะเป๊ป กวาร์ดิโอลาหนึ่งอ่ะเข้าใจได้แต่ว่า อันนั้นมันนักเตะดีไง อาร์เซนอลก็ไม่ได้บุกขนาดนี้อาร์เซนอลใช้ซินเชนโก้เป็น invert full back แล้วไม่จำเป็นอะไรต้องทำขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความที่สเปอร์มันไม่มี invert full back ไง แต่พี่แกก็ยังคิดวิธีทำยังไงก็ได้ให้รู้ว่ากูจะเล่นเกมรุกเพื่อเอาประตูคืน คือผมว่าด้วยแท็กติกอะไรอย่างที่ทำให้ไอกองหลังขึ้นมาจากขนาดนี้ได้มายิงเนี่ยผมว่ามันเฟี้ยวนิ้วให้เลย เออก่อนจะพูดต่อก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของผมก่อนนิดนึงกัน เลื่อนลงมาดูโพสต์ข้างล่างครับผมเห็นป่ะ แบบผมว่า ตอนนี้โปรดีสมัครจ่ายร้อยรับร้อยห้าสิบ ทำ turn น้อย เดินไปปั่นแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ ไม่รู้ว่า ปั่นเกมมาแหมกาชากัน สุ่มเกมกันยังแพงกว่านี้เลยกาชาเกลือไม่บ่นไอเนี่ยกาชามาของจริงออก ยู ไอ เอส อาร์ ทีเดียวมึงถอนไปซื้อต่อได้เลยคุ้ม turn น้อยด้วย สนใจลองเข้าไปดูก่อนได้นะครับ การันตีดีจริง โตแล้วเนาะแหมถ้าใครเติมเกมได้ไม่ตังเติมเกมได้เลือกตั้งได้อย่าเรียกว่าสิ่งนี้ว่าการมอมเมาเยาวชนนะเพ่บอกไว้ก่อนเลย อ่ะโอเคจบเรื่องสปอนเซอร์เนี่ยกลับมาคุยเกมต่อ ไอ้ ลูกตอนยิงชนเสาอ่ะก่อนที่ยังยังไม่ได้ลูกสองที่สี่อ่ะตอนที่ โรเมโรยิงชนเสาซอนเฮียมิงก็ยิงชนเสา โอ้โหคือเอาจริงๆนะ ไรอันเมสันเนี่ยมันทำหน้า ถอยใจนิดนึง <laughs> คือมันปงแล้วอ่ะไอ้สัส คือมันเอาจริงๆอ่ะ ไรอันเมสันทำใจแล้วแหละว่านัดนี้ยังไงกูก็ไม่สาม เสมอก็ไม่ได้ด้วยยิงชนเสาได้ขนาดนั้นยังไม่ได้อีกบุกขนาดนี้เราไม่ได้คือมันมันสิ้นหวังแล้วอะ ส่วนสีหน้าของเจอร์เก้นคล็อปนี่คือก็เริ่มไม่โอแล้วอะไม่โอมากๆด้วยไม่รู้ไปแก้เกมในท่าไหนเนี่ยกลายว่าเกมเจอร์เก้นคล็อปแบบสิบห้าที หมาเลยนะผมมองว่ามันมันห่วย เกมขวาบุกก็ไม่ขึ้นไม่รู้ ไม่รู้จะบอกว่าอะไรแล้วบอกกองกลางในตอนนั้นนะคือกองกลางของลิเวอร์พูล แพ้ การเล่นของสเปอร์แบบสิ้นเชิงเลยคือหายจากเกมหมดเลย โดนมานี่แบบ แล้วสุดท้ายก็มาเป็นไรโดนบุกไปเรื่อยๆแลกไปแลกมันแลกจะบอกว่าแลกลิเวอร์พูลมันก็แลกแบบกะโหลกกะลาสเปอร์สวนมาทีได้น้ำได้เนื้อกว่าเยอะ แล้วมันก็มาถึงจุดที่แบบว่า โดนสามสอง โดนเจาะซ้าย โดนเจาะทางไหนทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ถามว่าลูกนี้มันผิดไหมผมบอกว่า ไอ้ลูกเนี้ย ผมไม่อยากจะไปโทษเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนหรืออะไรนะผมให้โทษไอ้เหี้ยลายล้ำหน้าที่หลุดอ่ะคือแอนดรูโรเบิร์ตสัน ถ้าใครได้ตามดูเวลาผมไปโพสต์หลังเกมอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะนำคุ้นคุ้นหน้าผมบ้างอ่ะ เราสังเกตนะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะปกป้องเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วผมบอกเลยว่าใช่ว่าผมก็ยังคิดอยู่เลยว่า อาร์โนไม่ได้เป็นแพ้ขนาดที่พวกมึงด่าขนาดนั้น ไอ้เหี้ยโรเบิร์ตไอ้เหี้ย แอนดรูโรเบิร์ตสันเนี่ยไอ้เหี้ยตัวรั่วเลย แม่งทำทีมเสียประตูเล่นเกมรับอืด ปิดใครไม่ได้ ปล่อยให้เปโดปอโลไอ้เหี้ย โรเบโลขึ้นมายิงได้นั่นก็ส่วนพื้นที่รับผิดชอบของ ไอ้แอนดรูโรเบิร์ตสันนะ แล้วเดี๋ยวเช็คล้ำหน้าพลาดอีก ถ้าแนวรุกกักโปห่วยวันนี้โรเบิร์ตสันเนี่ยโคตรห่วยไป เช็คล้ำหน้าไม่ดี ถ้าเช็คล้ำหน้าดีลูกนี้ไม่มีอะไรพอเช็คล้ำหน้าพลาดปุ๊บโอ้โหแล้วถามจริงอะซองเฮียงเบงสตาร์ทเครื่องบิดมอเตอร์ไซค์มันจรวดดอนตูมแบบนั้นน่ะ มันจะเอาอะไรไปวิ่งตามเขาทัน ก็โดนไปแล้วเลือกแบบกูยิงไปสองเสาแล้วครับพี่ ซองเฮียงเบงบอกกูปรับเรดาร์ตีนกูละ ปึ้งเรียบร้อย เรียบร้อยครับอลิสันเซฟไม่ได้โทษก็ไม่ได้ด้วย มาซะขนาดนั้น คือแล้วพอคราวเนี้ยพอได้ลูกสามสองโอ้ยเกมยิ่งหนักกว่าเดิมอีก คราวนี้สเปอร์แม่งบุกแบบทับสนามบุก กูจะเอาไว้ได้มึงต้องตาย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 อย่างเงี้ย เราแบบด้วยความที่มันบุกแหลกไฟแหลกอย่างเนี้ยจริงๆอ่ะ ขอย้อนไปพาดพิงถึงเชลซีนิดนึง ทำไมไม่เข้าใจนะเวลามันไม่บุกในเชลซีแม่งทำไม่ได้อย่างนี้วะ เกรแฮมพอตเตอร์ยังไม่โดนไล่ออกเนี่ยแม่งน่ามาดูนัดนี้มากเลยว่าไลอันเมสันนะแม่งทำยังไงบ้าง เวลามันเสียไม่มีคนแบบไม่มีอะไรจะเสียคือผมอยากเห็นสักเกรแฮมพอตเตอร์แม่งกล้าทำอย่างเงี้ย โถมแบบเอาตายไปเลยมึงให้เซนเตอร์มึงให้อะไรบูบูบูก็ไป บวยกรรมการด้วย โกนาเต้ทำฟาวล์เหี้ยลูกในกรอบเขตเหี้ยอะไรยกมาหมดอ่ะ โจต้าแม่งสตั๊ดยกขาสูงเหี้ยลูกสตั๊ดเข้าหน้าหัวแตกมึงขึ้นมาเลย คือมึงทำยังไงได้บรรยากาศในทีมในสนามแม่งดูดุเดือดคือให้รู้สึกว่าทีมแม่งเป็นทีมเออกูต้องเอาอะ หรือแรมพาร์ดแรมพาร์ดก็ต้องทำให้ได้ขนาดนี้ด้วยคือมันต้องหาวิธีทำอะไรสักอย่างให้ให้รู้สึกว่าลูกทีมแบบ มันมีขวัญและกำลังใจอ่ะคือด้วยจุดเนี้ยที่มันเห็นเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่านักเตะอ่ะ เชื่อใจและเมสันมากนะ ถ้าสเปอร์ไม่หากุนซือใหม่ ผมก็ไม่รู้แต่ว่ามันอยากจะได้ทีมที่ดีไหมสเปอร์ยังเป็นทีมที่มันมีชื่อเสียงด้วยแหละ อ่ะตรงนั้นเดี๋ยวผมว่าทีเดี๋ยวไว้หลังจบเกมก่อนแล้วกันจากนี้ก็ ทีนี้ด้วยความที่แบบบุกแหลกอะไรมาอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วพอเปลี่ยนตัวริชาร์ลิสันมาปุ๊บ แม่งร้อยวันพันปียังไม่ยิงเลยนัดนี้อืมไม่ยิงนัดนี้เนี่ยลิเวอร์พูลโอ้โหโคตรตำนานอ่ะบอกเลย จบสามสามได้ บอกเลยนะโอ้โหริชาร์ลิสันนี่แบบแม่งแบบมึงมึงจะกลายเป็นมีมในโลกของโซเชียลคือแบบกูอะไร ผมว่ามันต้องมีคนพูดแน่เก็บไว้ยิงเป็ด ชัวร์ สุดท้ายแต่นั่นแหละฟุตบอล บัดดี้เฮลใช้คำแบบเฟอร์กี้เลย โอ้โห โดนเลยครับไอ้เหี้ย ลูคัสมูล่าคือถ้าบอกว่าการเปลี่ยนตัวริชาร์ลิสันคือเปลี่ยนตัวมหาเทพเปลี่ยนตัวมูล่ามาคือเปลี่ยนเอาหายนะมามาคุมกำเนิดอะไอ้เหี้ย ปวดใจอ่ะคือผมเห็นทีมสปิริตของสเปอร์อันนี้ผมคิดว่ามันแทบจะเป็นจุดเปลี่ยนนะถ้าเกิดเสมออันนี้ได้อีกอ่ะ ทรงยังมีวิ่งไปดีใจกับกุนซือทุกคนแม่งดีใจแฮะ set piece อาวุธสุดแกร่งของลิเวอร์พูล ที่ใช้เล่นงานฟอเรสต์ วันนี้โดนเองอุ้ยร้องสิ ไอ้ลูกนี้โดนอ่ะโทษโทษแนวหลังเลยเนี่ยโทษฟาไดได้นะประกบเพี้ยอะไรกันคือ คือคุณทำอะไรปล่อยให้ริชาร์ลิสันเข้ามามงได้นะทุเรศมากหรือทำประตูได้ ริชาร์ลิสันกูกำลังจะสร้างตำนานแล้วเดินมาจุ๊บปากแฟนบอลอย่างดี หน้าโดนชิบหาย โอ้โหมูล่ากูคุมกำเนิดแบบเทพๆแย่งบอลมาได้อยู่ดีอยู่ๆก็แปะคืน อยู่ๆก็วิญญาณของแมนซิตี้เข้าสิง กูต้องแปะคืนส่งให้เซนเตอร์เพื่อถ่วงเวลาต่อเนื่อง เป็นเจตนาที่ดีไง แต่ไม่รู้มันเจตนาดีทำเบื้องอะไรตอนนี้คือ ถ้าบอกว่าถ่วงเวลามันก็เป็นการถ่วงได้ถ้ามันจ่ายมันไม่ผิดพลาดนะแต่มันจ่ายพลาดอ่ะ คือถ้ามันได้จริงผมก็ไม่เข้าใจนะแทนที่จะเลือกจ่ายมีโอกาสอะ สู้วิ่งวิ่งเข้ามุมธงไปเลยมูล่ามี speed ที่ดีอยู่แล้วอะวิ่งเลี้ยงเข้าไปยังดูดีกว่าก็ไม่รู้นะว่า โดนเบสันกำชับมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบแต่พอจ่ายปุ๊บ เขา ฉวยโอกาสเลยมึงจ่ายพลาด เดี๋ยวโจต้าจ่ายพลาดวิ่งเข้าไปจ่อๆแบบนั้นโอ้โหสี่สามปุ๊บ ริชาร์ลิสันยิ้มเจือนเลยพี่ <laughs> สงสารชิบหาย หรือใครไม่สงสารบ้างอ่ะใครใครใครสงสารริชาร์ลิสันกดหอนะครับเห็นด้วยใครไม่สงสารกดมอยครับ น่าเศร้าอ่ะ น่าเศร้ามากเลย นี่คือ ยังผมเสียดายอ่ะคือตรงที่ว่าถ้าสเปอร์มันได้ผมอยากจะเห็นแบบ การจุดประกายหรือเป็นประกายของทีมสเปอร์ที่แบบว่าเออกูทำทุกอย่างเพื่อแฟนบอลเนี่ย คือมาเล่นเกมบุกก็ดีผมคิดว่าแฟนบอลก็คงจะชอบแหละว่าเนี่ยจิตวิญญาณเกมบุกของสเปอร์มันกลับมาแล้วโดยไลออนเมสันเนี่ย ก็ต้องรอดูกันไปว่าเขาจะว่ายังไงบ้างนะนะกับทางแดเนียลเลวี่ถ้าเสมอผมว่าเลวี่พอใจเลยเพราะว่ากูประหยัดตังค์ละกูหาแนวโน้มดีกูอาจจะดันไลออนเมสันขึ้นมาคุมถาวรก็ได้ แต่พอเจออย่างนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีได้สเปอร์ได้คิดได้ว่า สุดท้ายกุนซือที่ไม่ได้เป็นระดับโลกมันก็เล่นผิดพลาดมีแท็กติกอะไรที่ไม่ไม่ละเอียดอย่างเงี้ยแหละก็เลยโดนไป แต่แน่นอนว่า ลิเวอร์พูลชนะลูกนี้ดีใจไหมก็อย่างที่เห็นนะครับดีใจจนแฮมสตริงแจ้งคอปูกระตุกเลยเดินต้องแยกต้องแยกแยกอะ คือมันเป็นแต้มที่สำคัญของลิเวอร์พูลด้วยเพราะกูก็อยากจะไปอยู่ยังอยากไปยูฟ่าคุณก็ต้องทำแต้มให้แบบเก็บไปเรื่อยๆอยู่ อย่างน้อยก็มันก็ยังให้เห็นทีมสปิริตทั้งสองทีมนะลิเวอร์พูลก็ไม่ได้การจะเล่นแบบผ่อนคลายไปวันๆแบบแพ้ช่างมันยังไงกูก็ได้แค่ยูโรป้า รอหลบดูการล้างไพ่ใหม่สเปอร์ก็เล่นแบบเอาตายกูจะซื้อกูทำเพื่อคุณซื้อเว้ยเราจะทำทุกอย่างเพื่อแฟนบอล มันมันมันไม่แย่อะคือในสายตาผมแท็กติกของอะไรมามันมันมันดีอะตอนนี้ใช้ได้เลย แจงคอปนี่แบบ คือกักโปนี่ก็ต้องจอกโชคดีจริงๆกักโปอ่ะมึงต้องไปกราบขอบคุณ เดียโก้โจต้ากับลูคัสมูล่างามๆเลยนะไม่งั้นนะกูบอกเลยมึงโดนแน่ตัวเนี่ยจะเผาไม่ยับเลย ทำอะไรของเขาลูกเห็นแก่ตัวเนี่ยน่าเกลียดชิบหาย ถ้าไม่น่าเกลียดจบแล้ว ฝั่งสี่ศูนย์ได้ผมว่าสเปอร์ไม่กลับมาแน่นอน พอฝั่งสามได้โดนได้เข้าไปอีกนี่แบบแทบร้อง <laughs> ส่วนว่ากันด้วยเรื่องของนี่แกที่ผมพูดค้างไว้เนาะก็เรื่องของกุนซือสเปอร์อ่ะคือ ส่วนตัวผมก็ยังเชื่อนะสเปอร์ยังเป็นทีมที่สามารถดึงดูดกุนซือระดับโลกให้เข้ามาได้ คอนเต้ก็ยังมาคุมสเปอร์มูรินโญ่ก็ยังมาอยากมาคุมสเปอร์ สองกุนซือที่มองเห็นว่าทีมมันยังมาคุมอ่ะเชื่อผมเถอะไม่เห็นว่าทีมมีศักยภาพเป็นแชมป์อ่ะ ทั้งคอนเต้ทั้งมูรินโญ่อ่ะไม่มาเลือกคุมสเปอร์หรอก แกมาคุมอ่ะคือคือสเปอร์มันเหมือนกับว่ามันมันต้องการจุดเปลี่ยนหรือเปลี่ยนตัวนักเตะหรืออะไรสักอย่าง ซึ่งในบอกผมผมก็จะให้เป็นนักเตะคือถ้าคุณเปลี่ยนแนวหลังลองคิดภาพอยู่แนวหลังวันนี้เป็นอะไรวาซาซาไฟวาลาลิซันโดมาเนเนส ลูเบนดิอาสเนี่ยลูเบนดิอาสเนี่ยมูรินโญ่ซื้อมาเนี่ยให้ให้ซื้อตามคำขอมูได้ละ คิมมินแจอาจจะเล่นดีกว่าได้คือไม่อยากจะไปโทษ เอริกไดเออร์แม่ง เวลาคนบอกว่ารับมันพลาดก็พลาดกันทั้งทีมแต่คือ ไอ้ลูกที่พลาดมันก็น่าเกลียดไปอ่ะคือคุณไปดูแนวรับแนวรุกลิเวอร์พูลมีกี่คนแล้วแนวรับลิเวอร์สเปอร์มีกี่คน อัตราส่วนแม่งเยอะกว่าเห็นน่ะดันให้เขายิงได้มันทุเรศเกิน ถ้าเราแนวรับสเปอร์กองหลังสเปอร์เปลี่ยนหาใครสักคนที่แบบ นิวโซเอนเบลกลับมาได้โอ้โหผมว่าสเปอร์มันก็ยังพอเป็นทีมที่มีลุ้น แชมป์ ได้นะ แต่โดยมีข้อแม้ว่าแฮร์รี่เคนกับซองเฮงมินก็ต้องยังอยู่นะ ไม่งั้นก็น่าจะยากอยู่ดีซึ่งผม เออมัน มันก็ต้องรอดูกันไปเพราะสเปอร์เคนก็น่าจะย้ายออกดีอ่ะคือนัดนี้มันทำมันเหมือนจะพลิกอะสุดท้ายกูก็ศูนย์แต้มอ่ะ ผมเป็นแฮร์รี่เคนก็จะว่าเออมึงกูกูก็สุดความสามารถกับพวกมึงแล้วมึงให้กูกระตุ้นทีมอะไรทำอะไรได้มากกว่านี้ ถ้าอยู่เป็น อยู่ก็ ให้กูอยู่ก็คงอยู่แค่ปีเดียวย้ายฟรีก็ไปทำอย่างอื่นแหละดูสภาพแล้ว แฮร์รี่เคนก็ไม่น่าจะหักหาน้ำใจอะไรครับแฟนสเปอร์ขนาดนั้นนะอยู่อีกสักนัดหนึ่งก็ไม่น่าขาดทุนอยู่แล้วอะ ถ้าไม่ได้หวังแชมป์นะเพราะดูสภาพเล่นนัดเนี้ยผมบอกเลยไม่ไม่หวังแชมป์หรอก เช่นกันลิเวอร์พูลก็หวังแชมป์ไม่ได้ด้วย แนวรับเล่นเหี้ยอะไรโดนไปสามลูก คือถ้าบอกว่าแนวรับแมนยู แนวรับแมนยูตอนนี้กลายว่าตอนนี้บอกตรงนะดูดีกว่าลิเวอร์พูล เอาแบบในตอนนี้ที่ไม่มี ราฟาเอลวารานลิซาโดมาริเนสด้วย คือเซนเตอร์มันก็ยังพอทนคือมันก็ยังทำหน้าที่ที่ควรจะเป็นของแนวรับได้อะ อย่างน้อยเรามาสิโดนเจาะบ้างไม่โดนเจาะบ้างอะแต่ของลิเวอร์พูลตอนนี้ผมบอกเลยว่า ถ้ายังแก้ปัญหาในเรื่องการ cover ตำแหน่งอะคือต้องซ้อมหนักอะอะถ้าซ้อมหนักทีก็คงไหวอะแต่ถ้าเกิดไม่ซ้อมหนักอะ แล้วก็โดนเจาะทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนโดนวางบอลเข้าจุดจุดไม่เข้าใจเขาเรียกจุดเกรงใจอะเนาะวางเข้าจุดเกรงใจรัวๆยังไงก็เสียประตู ไอ้ที่ลิเวอร์พูลมันเสียประตูมาสองลูกหรืออะไรติดต่อกันน่ะมันก็สาเหตุจากนี้ทั้งนั้นน่ะ โดนวางบอลเข้าจุดเกรงใจมันก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการ ซ้อมคือต้องซื้อใจว่าเจอร์เก้นคล็อปจะเอายังไงต่อเจอร์เก้นคล็อปจะซื้อ ถ้าจะซื้อแผนเนี้ย ก็ต้องหาแบ็คขวาคนใหม่ที่มาเติมสำรองอยู่ดีแล้วก็เซนเตอร์ก็ต้องเปลี่ยนซ้อมก็ต้องหนักซ้อมหนักด้วย ซึ่งแผนเนี้ยผมคิดว่านะถ้าหลังจากเนี้ยในสายตาถ้าคุณเป็นพวกที่สายชอบ มีอะไรทำแทงติดไม้ติดมือสักนิดน่ะ ติดปลายนวมอ่ะ เล่นฝั่งตรงข้ามลิเวอร์พูลไปเลยสูงครึ่งครึ่งลูก ลิเวอร์พูลจนถึงตรงเนี้ยผมมั่นใจแล้วว่ายังไงแม่งเสียประตูลูกนั้นแน่นอน อย่างน้อยห้านัดอ่ะผมถ้าอย่างน้อยมันเหลืออะไรสามนี่สามสามสามสี่ไม่รู้ว่าสี่นัดน่ะคุณทำเถอะลิเวอร์พูลจะต้องซ้อมซ้อมเกมรับในเรื่องการเล่นไอ้ invert fullback ของอเล็กซานเดอร์อาร์โนอ่ะ ยังไงก็รั่ว ใส่ไปเลยอ่ะฝั่งตรงข้ามยิงได้ครึ่งควบลูกว่ายังไงก็ยิ้มมีมีโอกาสได้สูง ก็เป็นเล็กๆน้อยๆแนะนำเล็กๆน้อยๆผมว่าลองดู ไม่ขาดทุน ส่วนโอกาสไปยูฟ่าของทั้งสองทีมก็ก็ชัดเจนแล้วอะสเปอร์ก็แห้งแห้งแน่นอนหมดสิทธิ์แล้วไม่ต้องไปคุย ลิเวอร์พูลก็ไปลุ้นห่างๆแล้วก็ว่ากันอีกทีเกมหน้าว่าเขาจะทำอะไรต่อ ก็จบแล้วนี่ครับถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรือมีประเด็นอะไรอยากคุยก็ซักถามพูดคุยในตอบพิมพ์ในคอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวผมว่าง พรุ่งนี้วันอื่นดูบอลผมว่างมาดูเดี๋ยวผมจะเก็บไว้เป็น อ่าเอามาตอบกับท่านผู้ชมในวันถัดไป ก็ไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้าครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นขวัญกำลังใจให้กับสตรีมเมอร์ตัวน้อยๆเฮียมูด้วยนะครับผมไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ